คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยแม่หน่อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ได้มาพ้อเจ๊ตู่นะคะ เพิ่นบอกว่าฝันคักฝันแน่แล้วว่าซั่นค่ะฝันเพิ่นมาย่ำปู่มาย่ำให้ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เจ๊ตู่เพิ่นฝันได้นะคะแล้วก็ปล่อยออกไปแล้วแล้วก็มีเลขคำนวณของเราก็ปล่อยต่องวดเลยนะคะแต่มื้อนี้เราว่าเมื่อคืนนี้แม่นบ่ค่ะเจ
แม่น
เมื่อคืนนี้ปู่ เพิ่นมาย่ำให้คักว่าสั่นเดี๋ยวรอฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ย้ำให้แล้ว
สวัสดีค่ะเจตูสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะเจ
สวัสดี
ค่ะ
ตุค่ะ
ค่ะจ้ะ สวัสดีพี่น้อง FC นะจ๊ะเนาะของแม่น้อยพารวยมลทกาญพารวยนะจ๊ะเนาะจ้ะ
ค่ะ
มื้อนี้เจตู่กะ งวดวังหันกะเข่าสามโตโตด จ้ะแต่ว่าเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะเลขฝันบ่เข่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เจตู่กะว่าจะ ให้พี่น้อง FC เป็นเลขฝันมาบวกเลขคำนวณเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ฝันว่า ขี่เรือลงไปกับหมู่สามสี่คนแม่น้ำบักน้ำบักไงใส่ดางบัดนี้ดางนี่เลี้ยวไปเบิ้งนี่ปลากดบ่แม่นปลาแนวอื่นเป็นปลากดปลากระแง่งเฮาน่ะ ตัวใหญ่ๆกำพ่อกำได้นี่แหละ เป็น ปลดจังไดย่านเงียงมันปักว่าซั่นก็เลยพากัน นั่งอันนึงก็เลยลงไปปลดปลดแล้วแล้วนั่งก็เลยกำปลานี่เดขึ้นจังสิ
ค่ะ
แต่ว่าแกก็ยืนน้ำพ่อเพียงเอิกนี่แหละเดขึ้นเดขึ้นเทิงเงินจังสิ บัดนี้เลยมีผู้ชายผู้หนึ่งมายืนข้างหลังแก มายืนอยู่ข้างหลังแก ผู้เฮาผันชีเลียอยู่เลยเห็นเอ้า ผู้ชายคนนั้นมาแตาไสน่ะ หนีทำแม่ว่าท่านศูนย์ให้เขานะ บัดนี้ก็เลยล่องเบิงว่ายาเอ้ยขันแมนเลขมันสิออกอีหลี ขอให้ลูกได้ห้าน้อยเบิงกันหน้าว่าท่าน7 5เขาเต็มเต็มเลยปลา7มือ5ก็เลยตีเป็น7 5มือว่านนี่มือก้อนนี่ เข่าเต็มเต็มน้อยแรกก็เลยได้ก็เลยมั่นใจว่าจังได้ก็ต้องเป็นเพิ่นมาย่ำให้ก็เลยบอก เอาตัวนี้ แต่มันสิมีปริศนาอยู่คือว่าเกตูจะตี เป็นหนึ่งน้ำนี่เป็นหนึ่งมันก็ตีบ่ได้เพราะว่าอยู่ในหลักนี่มันบ่มี
บ่มีหนึ่งมันบ่ค่ะ
ค่ะถ้าจะตี157มันก็บ่มีหนึ่งมันมีแต่ศูนย์ จ้ะนอกจากสิเอาศูนย์ใส่เพราะว่าศูนย์ให้ผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่นมายืนอยู่ข้างหลังไม่ยิ่ง
อ๋อกับเจ๊ตู่ศูนย์กับศูนย์ว่าล่ะค่ะกันมักสามตัวกับ057มันบ่ค่ะ
จ้ะ 057ค่ะถ้ามักเพราะว่าเจถ้าให้เจตูซื้อเนาะ เดี๋ยวเด้อเขียนจักบาทก่อนเดี๋ยวพี่น้อง FC อย่าว่าหลายโตเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ถ้าให้ซื้อก็คือเอาจังสี่จังสี่จังสี่ได้เนี่ย07ไอ750จังสี่
อืม
เพราะว่าผู้ชายนี่ยืนอยู่ข้างหลังไม่ยิ่ง นี่ล่ะค่ะมีซ้ำนี่ล่ะมีซ้ำอยู่ในวงกลมเด้อพี่น้องเด้อเลขหลายๆตัวแต่สำหรับเลขฝันชุดนี้นี่ฝันต่องวดนะฝันต่องวด ฝันต่องวดนี่เคยเว้าให้พี่น้องฟังแล้วเดี๋ยวพี่น้องสิว่ามันหลายตัวคือว่า มันไปตรงกันกับหลายสำนัก คือเลขวิ่งของเจตูนี่สิเป็น0กับ5กับ9เด้อพี่น้องเด้อ มี0มี5มี9ค่ะอยู่ในหนีมีหมด ผู้ใดมักตัวใดให้เอาไปใส่ อันเจตูมัก3ตีเจตูก็จับไว้นี่นี่ นี่บนล่างเลยดินี่ นี่ชุดเต็มของบนล่างนี่ เนี่ยถ้าเกิดพี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าไปลุ่นเบิ้ง เนี่ย แคปหน้าจอไว้ถ้าไปลุ่นเบิ้งอันนี้เป็นอัน เจตูจับออกมานี่เป็นบนกับล่าง ถ้าซื้อบนบวกล่างไว้รับรองบ่พลาด จ้ะแต่ว่าขันสำหรับผู้ว่างบหน่อยนี่ก็คือเอาซ้ำนี่
เอาในวงกลม
เอาในวงกลมค่ะคือตัวเน้นๆก็คือชุดนี้
เนาะค่ะ แต่ว่าคันชุดเต็มนี่คือตามนี่ให้แคปไว้เบิง
แมนแคปไว้เบิ้งว่า
อันนี้คือชุดประหยัด
ชุดประหยัด
โอเค
ชุดนี้สีมาโตโตดนี่ที่วงกลมไว้นี่ก็คือชุดเจตูมัก
ค่ะ
597นี่คือเจตูมัก
กับเอามาอยู่ในนี่แล้วได้ค่ะ
ค่ะก็เอาออกมาไว้ในนี่ให้แล้ว
ค่ะ
แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดพี่น้องละลองเบิ่งกันหน้าเลขเจตูว่าเขาบนเขาล่างเลขเกตตูมา5ตัวนี่อันนี้คือว่านี่เจตูถอดออกมาแล้วจะเป็นบนกับล่าง อยู่ในหนีมด ถ้าพี่น้องลองเบิ่งเอา2ตัวนี่ บนล่างนี่มันสีคุ้มบ่หรือว่าจังใดพี่น้องก็ไปพิจารณาแต่ขันว่าเจตู มันเลขหลายตัวหลายให้เอาชุดนี้ไปเพราะว่าชุดนี้ถอดออกมาจากตัวนี้มาเป็นเลขความฝันพร้อม
ค่ะ
คือฝันปูมาย่ำแล้วล่ะเพราะว่าคิดว่าแมนแล้วล่ะ จ้า บ่37นี่เจตูกับเว้าสู้พี่น้องฟังตั้งแต่มือเลขออกเนาะ
ต่องวดเลย
ต่องวดเลยค่ะ
เลขออกปุ๊บเจตู่เว้าปั๊บ
จ้ากับอัน2528เนาะคือเฮาอันนี้เพราะว่ามันบ่มี8 เจตูบ่มักเพราะว่า
ค่ะ เป็นพุ่มของบ้านปูบ้านนาฮิห้านารัตมณีเนาะค่ะ
แมนค่ะอันนี้เป็นของพุ่มบันพอให้ห้าแม่รัดมานี่นี่ชุดนี้
แต่กะสรุปง่ายๆ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายได้เลยมันมาค่ะ
แมนค่ะโค้งสุดท้ายเลยค่ะมีซ้ำนี่ล่ะ แต่ขันผู้อยากเห็นชุดเต็มเจตูกับซ้ำนี่
ค่ะบนล่าง
บนล่าง มาบนมาล่าง ได้แท้บนกับล่างงวดนี่เพราะว่าขั้นน้ำมือนี่ ถ้าขั้นมือนี่จังได้ก็ได้ แต่ว่าเจตูว่าเจตูสีบ่ซื้องวดนี่
ขอให้ FC เพิ่นซื้อนะคะ
จ้าแต่ขันชุดเต็มที่สุดนี่คือชุดนี้ชุดที่บ่ท่านได้ถอดนี่
แต่ว่ากัสิหลายคนกันว่าหลาย
แม่นหลายคนก็สิว่าหลาย หลายโตแท้
ผู้งบหน่อย บางคนเพิ่นมีแค่100นี่
แมน
แต่ว่าเพิ่นอยากลองเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นก็สิบ่สามารถซื้อในชุดที่ว่าเต็มนี่ได้แม่นบ่ค่ะเจ๊
ค่ะแมน
แต่ยังมีชุดประหยัดหรือว่าท่านใดที่เบิ่งชุดเต็มแล้วมักนะคะมักโอ้ยเจตูตัดให้บ่มักนี่บ่เอาก็ได้ให้มาเอาอยู่ในชุดเต็มเจตู
ค่ะ ถ้าให้เจตูมักเด้อพี่น้องเจตูมัก3กับ7
อืม
จ้าแต่ว่าเลขวิ่งของเจตูนี่สิเป็น0กับ5กับ9แต่ถ้าเกิดให้เจตูซื้อเองนี่เจตูสิเฮ็ดชุดนี้เลย คือ07แล้วก็57 97แล้วก็ถ้าเกิด3เนาะก็03 35 39ซ้ำนี่จ้ะถ้าให้เจตูเว้าหมองมันหลอนเนาะถ้าเจตูซื้อนี่ เพราะว่าเลขวิ่งของเจตูมีซ้ำนี่เจตูมั่นใจว่าสิมาเมื่อทั้ง3ตัวเลขวิ่งเด้
ค่ะ
สำหรับเลขวิ่งนี่ สิถอดออกมานี่คือคิดว่าสิมาเมื่อทั้ง3ตัว มาบนและล่างด้วย ก็เลยคิดว่า3กับ7นี่สิติด เพราะว่า3มี7มี ก็เลยคิดถอดออกมานี่ ถอดออกมาแต่มันหังบ่มี7อันนี้ ถ้าให้เจตูมักนี่ มันบ่ทันได้เสียเวลาดอกเนาะพี่น้องเอาเดี๋ยวเด้อเอาตามที่เจตูซื้อพี่น้องอย่าว่าหลายตูเด้อเจตูสิเขียนให้เบิ่ง
น่ะคือว่าสิบ่ซื้อ
บ่ค่ะให้ผู้อื่นซื้อให้
อ๋อคือ
ผู้อื่นซื้อให้จ้ะถ้าสมมุติว่าเจตู
อืม
ตามใจเจตูเด้อพี่น้องเด้อเจตูสิมักจังซี่ ขันมา3เด้ถ้ามา3เนี่ย ก็คือจะเป็นซ้ำนี่ แล้วก็จะเป็น93ถ้ามา3เด้ ซ้ำนี่ ถ้ามา7เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามา7นี่ก็จะเป็น70แล้วก็75แล้วก็79มีซ้ำนี่พี่น้อง นี่ล่ะ6โตเท่านี้ ถ้าให้เจตูมักนี่คือ6โตเท่านี้ มีซ้ำนี่
ค่ะ
จ้า แต่ชุดนี่คือเป็นเลขยาเคยเว้าสู่ FC ทางมลทกาญฟังแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ตัวนี้ก็เป็นเลขฝันของเพิ่นมาย้ำให้ คือว่าเลขติด7ติด3แต่ว่าเจตู บ่มัก7กับ3แต่เจตูมักชุดนี้แต่ยาเพิ่นบอกว่ามันติด7ติด3เจตูก็เลยเอาออกมาใส่นี่
ค่ะ
นี่ค่ะ เลขงวดนี้มี5มี7มี9ทำนี่
เอาเจนหาคือเขียนหลายถ้าย่านมาถึอันนี้บ่
เอาบ่
ย่านมาเอาบ่ค่ะ
คือวางสั่นคือว่าเขียน79บ่แม่นแมนสิแมนหรอบ่พี่น้อง ว่าสิเขียน79คือไปเขียน75พี่น้องคะ
อ๋อ
ชุดประหยัดแล้วพี่น้องนี่ซ้ำนี่6 ตัว
ก็ถือว่าบหลาย
บ่หลายรับรองได้
นะคะ
งวดนี้ได้ทั้งบนทั้งล่าง คันว่าชุ่มนี่มันหลายตัวเนาะอันนี้เฮ็ดตั้งแต่ตองวดเนาะ
ค่ะ
ทั้งมาบวกเลขฝันบานพอให้ห้าเขาอีกจ้ะ เลขวิ่งคล้องผ้ารวยเขียนไปเพิ่นเบิ่งในเด้อเลขวิ่งเกตูนี่มี0มี5มี9จ้ะถ้าเอามาติดก็คือเอา3กับ7มาติด
ค่ะ
จ้ะเอา3กับ7มาติดตัว
เจ๊ก็สิเขียนว่าสรุปโค้งสุดท้ายเลยเนาะเพราะว่าอันชุด
แมนค่ะ
นั่นเจ๊ก็มีแล้ว
คือเป็นโค้งสุดท้ายโลดพี่น้องเพราะว่าคันยาเพิ่นมาแบบนี้แล้วคือสีได้แล้วล่ะบัดที่นี่ เพิ่นมาย้ำให้แล้ว
เพิ่นมาย้ำให้แล้วแม่นบ่จ้า
จ้า พอเพิ่นย้ำให้ไปขี้เลี้ยลงไปไปเอาปลาในน้ำเด้
โอ้ฝันดี
ปลากับบ่แม่นปลาคอบ่แม่นปลาที่มันมีเกล็ดแหมมันเป็นปลา ปลาบ่มีเกล็ด
ค่ะ
เฮาก็เลยต้องตีเป็น7เอ้ยต้องห้วย ปลาบ่มีเกล็ดมันก็เป็น8ตัวมันคือเป็นน่ะ
แม่
ถ้ามีเจ็ดยังจะเป็นเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
แม่นมันก็เป็น8ตัว เฮาเพิ่นมาเกล็ดบัดนี้ ปลามันปลาบ่มีเกล็ด เฮาคือบ่ตีเป็น8เฮาคือบ่ตี85คือเพิ่น เพราะว่าเลขอยู่นี่มันบ่มี
เอาใส่ไว้เอาใส่ไว้จักตัวแน่อันนี้ตัว
85พี่มันอยู่พี่แล้วพี่
ค่ะโอ้มีแล้วเนาะ
มีแล้วมันเป็นเลขฝันแต่ตองวด
มีแล้ว
285 258
แมน 285กับ258เข้าเจ้าถามว่า
ค่ะมีแล้ว
FC มีคนหลายคนอยู่ที่ถามว่าเอ้า เลขเกตโตบ่มี8เป็นหยังเกตูคือไปวิ่ง8เข้าเจ้าถามมาเนาะ อันนี้ก็เลยอยากจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องสงสัย คือว่าเกตูนั่งเฮ็ดเลขอยู่เฮียนพอเฮห้า บัดนี้ ปูอยู่เฮียนพอเฮห้าเพิ่นก็เลยมากระซิบหูเกตูว่าเลขมันมี8ดิอีนาง
ค่ะ
จ้าบัดนี้8หยังล่ะเพิ่นก็เลยว่า8หยังเฮาเลยถามว่า8หยังเนาะ บัดนี้เพิ่นบ่บอก มลทกาญกับแม่รัดก็เลยบอกว่าจังให้เพิ่นไปเข้าฝันมื้อแลง บัดนี้ย่ามมื้อแลงมากก็เลยฝันว่าอีปิงสองโตมาเกาะขา
ค่ะ
ก็เลยหะหะออกบัดที่นี่ก็เลยตีมาเป็น82ขากะหะก็เลยเป็น <laughs> บัดทีมาแล้วปุ๊บมาเข่าเลขน้องแมวพาอาจารย์
อ๋อ
พาเลยพากัน นั่งเว้าแก้ความฝันกันอยู่นี่ล่ะก็เลยมาเข่ากันกับเลขน้องแมวพระอาจารย์ นี่คือเลขฝันตองวดนี่ชุดนี้เลย นี่เขียนไปให้เพิ่นเบิ่งโลด FC อัน FC อันแคปไปไว้ถ้าเบิ่งก็ได้ค่ะ เพื่อว่า
ค่ะ
บ่บางคนเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปเบิ่งเอาแต่ตัวเลข ให้ฟังน้ำย่ามเว้าเนาะค่ะเจมันจังจะเข้าใจ
แม่นจ้ะ ย่ำเว้าเนาะจ้ะเนาะ
บางคนเพิ่นไปรูดเอาแต่ตัวเลขเพิ่นเลยว่าเอ้าให้เลขอันนี้มาเป็นหยังคือวิ่ง8จังซี่เพิ่นก็สิบ่เข้าใจเนาะค่ะ
แม่นค่ะ แม่นเล ขเก็ตโตคือบ่มีแปดบัดเป็นหยังคือไปวิ่งแปดจังซี่ก็ได้เว้าอยู่ว่า เป็นหยังคือต้องวิ่งแปดเพราะว่านั่งอยู่ซื่อๆนี่ได้ยินเสียงเพิ่นมาบอก ในมือวันที่1เลยต่องวดเลยคือ
แม่นค่ะ
เลขออกแล้วพากันนั่งเฮ็ดเลข
คำนวณต่อให้เลย
แม่นจ้ะ บัดนี้ ก็เลยจะเว้าสู่พี่น้องฟังก็คือว่า นั่งเฮ็ดเลขอยู่นั่นอยู่บ้านพอให้ห้านั่นปูอยู่บ้านพอให้ห้านั่นเพิ่นบอกว่าเลขมันมีแปดดิอีนาง ก็บ่รู้ว่าเสียวแปดหยังใส่ก็เลยเอา เนี่ยเห็นบ่ตั้งแต่นั่งอยู่นี่ก็ยังได้ยินอีกแล้ว
ได้ยินวางเลยอีหยังล่ะเจ๊
ได้ยินว่า 80ว่า
ค่ะ
อย่าเว้าไปหลายเลยเด้อ ได้ยินว่า80ว่าซั่นนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ จักผู้ใดแล้วเว้า แต่ว่าเว้าเรียกก็เลยไปฝันต่อนี่ไปฝันก็เลยได้แปดปิงปิงนี่มันสองตัวก็เลยตีเป็น82ก็เลยตีขาเป็นหาก็เลยเป็น285 582
ค่ะ
นั่นแหละ FC เพิ่นบ่เข้าใจเนาะบางคนก็อาจสิว่าตัวเลขคือหลายตัวแท้ก็อย่าไปซื้อหมดสุโตตัวเพราะว่าเลขเขาจับออกมามันได้ซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
จ้ะสองตัวก็มีอยู่ซ้ำนี่ ซ้ำนี่นี่เขาก็ คือพี่น้องอาจสิบ่เข้าใจ อันนี้คือเป็นชุดเต็มชุดเต็มของทางเกตูเฮ็ดออกมา
ที่หลายๆนี่เนาะค่ะเจ๊
ค่ะ แต่ถ้าถอดออกมาให้แล้วนี่คือเลขฝันเลขหยังนี่อยู่ซ้ำนี่
ก็บ่หลายตัวก็สรุปเลขที่เจตู่ถอดออกมาเนาะค่ะ
แมน ค่ะ
ก็จะเป็นเลข สามตัวมีสามหาง
ซ้ำนี่ ค่ะ เลขสามตัวมีสองหางเออมีสามหาง
มีสามหางค่ะ
แล้วก็เลขสองตัวก็มีซ้ำนี่จ้ะ นี่เท่านี้ล่ะพี่น้อง อันข้างล่างนี่ก็เป็นเลขเกตูมักนี่ อันนี้79เด้อนี่เด้อพี่น้องสิเข้าใจ7997
ค่ะเอากับ ขอบคุณเจตูเนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ที่
ขอบคุณค่ะ
ะ
แบ่งปันแนวทางในวันที่ 16 มิถุนายน 2515 ให้กับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่
ค่
เจตู
ะสาธุสาธุ
ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องแอดมินคือกัน
ค่ะ
แอดมิน FC สุผู้สุคนขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ ได้ เงินแสนเงินล้าน เอามาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างทางวัดทางว่ามาบูรณะน้ำวัดน้ำว่าหมองใดที่เพิ่นบ่มีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอาสาธุสาธ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ุ
สวัสดีค่ะ
จ้า